สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับเซน Wealth Creation ครับวันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้นะครับสำหรับมือใหม่ในการรีโนเวทครับวันนี้เรามีเรื่องของการปรับปรุงบ้านนะครับให้มันดูใหม่ขึ้นทันสมัยขึ้นนะครับมาฝากครับเป็นทิปจากผมนะครับทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับในการเริ่มรีโนเวทสำหรับมือใหม่ครับ ไปฟังกันเลยครับผม ครับสำหรับข้อหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับคำแนะนำของผมในข้อหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของการที่เราสำรวจนะครับสำรวจบ้านนั่นเองครับสำรวจดูว่ามีตรงไหนที่เราต้องการที่จะซ่อมนะครับหรือว่าชำรุดทรุดโทรมครับผมหรือนะครับบางจุดเนี่ยเราคิดว่าแบบเราทุบทำใหม่ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือตรงนี้เนี่ยเราต้องเดินสำรวจนิดนึงครับว่ามีจุดไหนบ้างมีตรงไหนบ้างนะครับข้อแรกเลยครับคือคือการตรวจสภาพบ้านครับ ข้อสองนะครับข้อสองเนี่ยหลังจากที่เราสำรวจบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าจุดไหนที่มันมันพังมันซ่อมนะครับข้อสองนะครับก็คือการตั้งเป้าหมายครับตั้งเป้าหมายในเรื่องของการรีโนเวทครับเราอยากที่สมมตินะครับเราอยากที่จะมีห้องใหม่ครับ ห้องทำงานใหม่ๆสวยๆนะครับหรือ ห้องนอนนะครับห้องนอนใหม่หรือเราอยากจะกั้นห้องนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าทำไมเราถึงอยากที่จะรีโนเวทนะครับ ภายนอกภายในทั้งหมดเลยนะครับในการตั้งเป้าหมายนี้นะครับมันก็จะมีผลนะครับในข้อสามครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข้อสามนะครับซึ่งข้อสามเนี่ยก็คือการตั้ง budget นั่นเองนะครับหลังจากที่เราขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคือเราสำรวจละขั้นตอนที่สองคือตั้งเป้าหมายนะครับขั้นตอนที่สามก็คือการตั้งวงเงินหรือว่า budget ของเรานั่นเองนะครับว่าเรามีเงินในการปรับปรุงหรือพัฒนาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับสมมุตินะครับเรามีเงินจำกัดเนี่ยเราก็ควรเลือกทำในส่วนที่มันสำคัญก่อนนะครับตรงไหนที่มันเป็น major นะครับเป็นหลักเลยเนี่ยเราก็ทำมันก่อนนะครับในเรื่องของปลีกย่อยแล้วก็ในเรื่องของแบบของตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะค่อยๆทยอยซื้อเข้ามาตกแต่งได้นะครับ ครับในข้อสี่นะครับข้อสี่เนี่ยเป็นเรื่องของสไตล์แล้วครับผมหลังจากที่เราวาง budget วางงบประมาณแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของสไตล์นะครับเราก็ควรที่จะปรึกษานะครับผู้รู้นะครับหรือสถาปนิกนะครับวิศวกรก็ได้นะครับหรือผู้รับเหมาก็ได้นะครับในการที่จะรีโนเวทบ้านนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้กระทบกับโครงสร้างนะครับก็คำว่ากระทบกับโครงสร้างเนี่ยก็คือเสาคานเนี่ยเราไม่ได้ไปทุบไม่ได้ไปอะไรกับมันนะครับเราแค่ ทาสีใหม่หรือฉาบใหม่เป็นต้นนะครับ สไตล์ที่ใช่นะครับในแบบที่คุณชอบนะครับก็สามารถที่จะปรึกษาหรือนะครับหาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเป็นรูป reference สำหรับเราในการที่จะคุยกับผู้รับเหมาหรือคุยกับผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อสี่นะครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในเรื่องของการวางแผนร่วมกับผู้รับเหมานะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงมือทำนะครับก็ถ้าเราวางแผนนะครับตาม budget ของเรานะครับตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็ ระยะเวลาที่เราเนี่ยเห็นว่ามันสมควรนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มงานได้เลยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเเป็นผู้คุมงานเองนะครับหรือว่าจ้างผู้รับเหมานะครับก็คือการที่เราเนี่ยต้องเข้าไปคุมงานหรือเข้าไปตรวจงานนะครับบ่อยๆถ้าสมมุติว่าได้ทุกวันนะครับยิ่งดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะฝากไว้ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกนะครับเป็นการสำรวจบ้านนะครับข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของการตั้งวัตถุประสงค์ครับข้อที่สามครับในเรื่องของการตั้ง budget หรือว่างบประมาณนะครับข้อที่สี่ครับผมในเรื่องของการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้รับเหมาสถาปนิกครับข้อที่ห้าเรื่องของการลงมือทำนั่นเองครับและคุณก็จะได้บ้านสวยๆนะครับที่ทำงานดีๆนะครับตอนนี้เขา work from home กันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ติดตามมากๆเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดห้าข้อใครมีคำถามนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับวันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ Zayn Wealth Creation ครับ